บอกแล้ว มาวันนี้นอกจากได้บุญแล้วยังได้เกิดด้วยเขาอีกด้วยนะจ๊ะ ต่อมาเลยค่ะคุณเต๋าคะ
ครับผมก็ รู้สึกสนุกมากนะครับวันนี้นะฮะล้างท่อกันมาเลยนะครับผมแต่โชค
ค่ะ แม่ สะอาดเรียกว่าสะอาด
แต่โชคดีที่ผมไม่ใช่บ๊วยนะฮะ
<laughs> อ่ะกดดันแล้วล่ะ งานกดดันที่จะตั้งภาพแล้ว
ครับ
นะคะ
ใครใครบ๊วยครับ
ใครบวย ใครบวยคะใครบวย
ใครบ๊วยฮะ
<laughs>
เดี๋ยวนะฮะ คำนี้มันแปลกๆนะ
แต่มันเหมือนกัดก่อนกินใจยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะ
อ๋อครับผมก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาทำกิจกรรมกับเรานะฮะก็ขอบคุณทางกรุงศรีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆบ้านเลยนะครับที่
ค่ะ ใช่
ที่มาร่วมทำบุญมาโยนโบลิ่งกลิ้งเพื่อน้องกับพวกเรานะครับทั้ง เอฟ แปด เอ็กซ์ เก้า เอฟ สี่ ขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาเพิ่งมาเจอกันนะ
อื
ครับ
มใช่แล้วอ่ะต่อมาเลยค่ะคชา
ขอบคุณครับ
นะคะ คชา ถึงว่าคชามาตัวขาวจั๊วะเลยนะคะเมื่อกี้แอบล้างท่อมาอยู่ใช่ไหม เออ อาคชาขาฝากอะไรหน่อยจ้าคชา
วันนี้สนุกมากๆครับขอบคุณแฟนๆทุกบ้านครับผมเดี๋ยวผมผมหาให้นะว่าใครบ๊วยนะผมยังหาไม่เจอเหมือนกัน
นี่ ก็บอกแล้วว่าไม่รู้จักโอเคไหม
ยังหาไม่เจอ แล้วก็ขอบคุณธนาคารกรุงศรีด้วยฮะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันแล้วก็มีโอกาสได้พบปะแฟนๆด้วยครับขอบคุณมากๆฮะ
ค่ะต่อมาเลยคุณตีของเรา
ครับผม
อ้าว